คุณโดฟักวูมก็ลง episode ที่ 71 สักที เราไปดูกันเลย ว่าในเรื่องนี้มันจะมีอะไรกันบ้าง นะ นี่ไง เรื่องที่เฉลยให้เรารู้แล้ว ว่าใครเป็นคนทำ โอเค มาดูกัน อะไร อ๋อ เข้าใจแล้วก็คือไอ้พวกนั้นมันยิงระเบิดมา แล้วทำให้ทีจอแตก อ๋อ โอ้โห ไททันทีวีแมนเอ้ย ไม่มองดูตาม้าตาเรือเลย เฮลิคอปเตอร์มาละ <coughs> มีเฮลิคอปเตอร์หนึ่งบาดเจ็บแล้ว ไปรักษา มันคืออะไรวะน่ะ อยู่ตรงนี้เหรอ ยังไงต่อ เฮ้ย มันบรรทุกอะไรอ่ะ อันนี้ผมยังไม่รู้นะ ผมก็สงสัยว่ามันบรรทุกอะไร เฮ้ย นี่ไง G-Man นึกว่ากลายเป็นไก่ทอดไปแล้ว โอ้โห แล้วทำไมไททันมาจัดการวะ อ๋อ ไททันไปแล้ว เฮ้ย โอ้โห นึกว่าจีแมนกลายเป็นไก่ทอดไปละ ยังไงต่อ อ้าว หนีไปละ เอา เฮ้ย มาจากไหนวะนี่ เฮ้ย เอา อ้าว ไปละ ทุกคนคิดว่ายังไงบ้าง เม้นใต้ล่างคลิปนี้ได้เลย